พี่น้องประชาชนคะ การเลือกตั้งครั้งนี้ในวันที่สองกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้มีความสำคัญมากค่ะ เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยว่าควรจะมีการเลือกตั้ง แล้วก็การเลือกตั้งที่มีคนบอกว่าต้องมีการปฏิรูปก่อน แต่สิ่งที่จะตัดสินในเรื่องของเสียงส่วนใหญ่ หรือการยอมรับที่เป็นวิธีการที่เรียกว่าสันติวิธีหรือประชาธิปไตยนั้น ก็ต้องแสดงออกด้วยการที่มาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง เพราะการใช้สิทธินี้ก็จะถือว่าเป็นสิทธิของประชาชนทุกคน ที่เรามีสิทธิเสรีภาพอย่างเท่าเทียมกัน หนึ่งสิทธิ์ หนึ่งเสียงที่มีความเท่าเทียมกัน ก็จะเป็นโอกาสให้พี่น้องประชาชนคนไทยนั้น ได้บอกว่าทิศทางของประเทศข้างหน้า พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่มีความต้องการอะไร และดิฉันก็เชื่อว่ากลไกของการเลือกตั้ง เป็นกลไกตามครรลองของระบอบประชาธิปไตย ที่เรียกว่าเป็นหลักสากลที่ได้รับการยอมรับ หากมีการร่วมกันในการแสดงออกซึ่งพลังที่เราจะรักษาประชาธิปไตยของเรานั้นให้เดินต่อไปได้ เราก็จะทำให้ประเทศของเรา มีแสงสว่าง เราจะทำให้ประเทศของเรานั้นเปิดเส้นทางในการเดินสู่อนาคตข้างหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะ สองกุมภาพันธ์ค่ะ ร่วมกันใช้สิทธิ์เยอะๆนะคะ เราร่วมกันในการรักษาประชาธิปไตยของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ